สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารและสาระดีๆนะครับนำมาฝากทุกท่านนะครับ หลังจากที่ประกันสังคมนะครับเริ่มโอนเงินเยียวยาให้แล้วนะครับสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 และก็จะทยอยโอนเงินให้ทั้งมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับจนกว่าจะครบกำหนดนะครับ และหากถึงวันได้รับเงินนะครับแต่เงินยังไม่เข้าในบัญชีนะครับ ทุกท่านก็ต้องทำตาม 4 ขั้นตอนต่อไปนี้ทันทีนะครับเพื่อตรวจสอบยอดเงินเยียวยานะครับไม่งั้นอาจจะพลาดรับเงินเยียวยาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับทั้ง 4 ขั้นตอนนะครับที่จะต้องเช็คหากถึงวันโอนเงินแล้วนะครับแต่ว่าเงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับท่านก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับขั้นตอนที่1นะครับก็คือ1นะครับ เช็คสิทธิ์ของตัวเองก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเช็คสิทธิ์นะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับเพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ sso.go.th นะครับแล้วเลือกตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานะครับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับหรือมาตรา 39 หรือมาตรา 40 หากให้เปิดให้เช็คสิทธิ์แล้วนะครับจากนั้นนะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเช็คว่าตัวเองนะครับหรือตัวท่านได้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็คือขั้นตอนที่2นะครับ ผูกพร้อมเพย์หรือยังนะครับ เนื่องจากนะครับเงินเยียวยาจะโอนผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับบางท่านนะครับอาจจะลืมสมัครหรือบางท่านนะครับอาจจะผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะครับซึ่งไม่สามารถใช้ได้นะครับยังไงก็ขอให้เช็คก่อนว่าตัวเองนะครับได้ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังเพราะหากได้รับสิทธิ์นะครับแต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับจะไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับก็แนะนำว่าให้เช็คตรวจสอบให้ดีนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือขั้นตอนที่3นะครับก็ต้องรอนะครับ วันที่4สิงหาคมนะครับก็เป็นวันแรกย้ำว่าเป็นวันแรกนะครับที่เริ่มโอนเงินเยียวยามาตรา 33 ให้กับผู้ประกันตนนะครับมาตรา 33 นะครับที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัด 9 กิจการนะครับก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยาจะได้วันที่ 9 สิงหาคมนะครับ โดยเป็นการทยอยโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์นะครับซึ่งสามารถดำเนินการได้วันละ 1 ล้านบัญชีเท่านั้นนะครับ ก็หมายความว่า 10 จังหวัดนะครับ อาจจะไม่ได้รับเงินพร้อมกันนะครับ ก็ทางประกันสังคมก็จะทยอยโอนให้นะครับ ก็ต้องรอเช็คตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เลยทีเดียวนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ 4 นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เกินวันที่โอนแล้วยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ หากท่านใดนะครับ เกินวันกำหนดที่โอนเงินแล้วนะครับ ยังไม่ได้รับเงินทั้งที่เรามีสิทธิ์นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้โทรติดต่อสำนักงานประกันสังคมโดยด่วนนะครับ โดยให้โทรไปที่สายด่วนนะครับ 1506 เพื่อสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตนเองนะครับสำหรับเงินเยียวยามาตรา 33 นะครับจำนวน 2,500 บาทนั้นนะครับ อาจจะมีผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินในวันที่ 4 นะครับ เนื่องจากระบบได้ทยอยโอนได้วันละ 1 ล้านบัญชีนะครับ อีกทั้งบางคนนะครับ อาจจะยังเข้าใจผิดว่าตัวเองได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเช็คสิทธิ์ก่อนนะครับ และรอบนี้นะครับเป็นรอบสำหรับม33 เท่านั้นนะครับ ส่วนมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับ หากเงินท่านใดยังไม่เข้านะครับ ก็ทำตาม 4 ขั้นตอนนี้ได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นวิธีตรวจสอบทั้ง 4 ขั้นตอนนะครับ ที่จะต้องทำหากเงินเยียวยายังไม่เข้านะครับ ที่นำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับ หากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันที สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ